กราบสบายดี FC เมิดสู่ผู้สู่คนหรือว่าเมิดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Daen สาวเมืองชนคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นตอนเที่ยงของมื้อวันพุธเนาะพี่น้อง สาว Daen ก็ได้มาหาหอยสลีเนาะพี่น้อง อยู่กับบ้านเซียงโฮมเนาะ เซิงบ้านเซียงโฮมก็เป็นบ้านของครูสำอางหั้นแหละเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็กำลังสิไปเก็บหอยเนาะพี่น้อง ไปกับอ้ายเนาะ มาสู่อ้ายเนาะ นี่ก็เป็นบ้านเนาะพี่น้อง บ้านหมู่แม่สาว Daen เนาะพี่น้อง แบบเป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกันเนาะพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้อ้ายเพิ่นก็กำลังสิพาไปเนาะ อ้ายเพิ่นกำลังพาไปเนาะพี่น้อง มาหาอยู่กับบ้านเซียงโฮมเนาะ ก็เป็นบ้านของครูสำอางหั้นแหละเนาะพี่น้อง ฝนมาหม่องใดนี่ฝนตกห่ำเนาะพี่น้อง มาหากะเซา อ้ายเพิ่นพาไปพุ้น เพิ่นหากะมาแต่เกี่ยวข้าวพุ้นนะ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วเนาะพี่น้อง ข้าวนาดำได้นี่เนาะแม่เนาะ นี่ตอนนี้อ้ายเพิ่นกะกำลังสิเก็บนะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นไข่มันเนาะพี่น้อง ไป เห็นหอยแล้วแม่ ตอนนี้แม่กำลังเก็บหอยนะพี่น้อง
หอยตัวน้อยใหญ่นะพี่
พี่หอยนี่ อ้ายสั้นเนาะพี่น้อง เพิ่นพาเก็บ แม่ส่งนะเพิ่นออกนาเนาะพี่น้อง สาว Daen มาสาพุ้น พี่น้องมาแล้วก็เห็นหอยแล้ว หอยน้ำ มันบุกปาก
ปลาเขาก็เจ้า
เย็นหน่อยนึง นี่ เขากักทั้งหลายเลย
หอยอันนี้ก็เขากักเนาะ
เขามันยาวนะ โอ้ หลายอยู่แม่
หอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เนาะ
โอ้ โอ้
นี่หอย
เฮ้ย มันสลีแล้วเนาะ โอ้หน่วยไหนอีก เนาะ มาแล้วกันนี่ มันจะหาสลีนะพี่น้อง ปึ๊บ โอ้ <laughs> เอาปากเกลือไป จะกลับปะปะ นะพี่น้อง นี่ ไม่เก็บนะพี่น้อง
โค้งกันอยู่มึงดู
ได้เนาะ ก็ได้ทางผีเขาคือสิบริกินเนาะ
เก็บดิ
เก็บแต่ว่าไม่ลาย
ห้อยเป๋า
หอยเป๋าปะ
เขาก็จะ
ก็พอมีอีเนาะ มืดพ้นน้ำพี่น้องเทิงผาก็ดิ
คนตก เขาหวานเขาบอก
สีห้าเหลือเอาแต่หน่วยใหญ่ๆนะพี่น้อง นอนแล้วไม่แกะหยัง หน่อยก็หน่อยตึงนะพี่น้องคนนะ
ตัวนี้ก็พอห้อยเลยเนาะพี่น้อง
ได้เนาะ
ลูกชายพามาเก็บเนาะ แม่บุอยู่ <laughs> แม่ออกหน้าที่ ช่วงนี้ไพ่เก่าออกไห้ออกหน้าเนาะพี่น้อง
หยอดยามเกี่ยวเขาเลย ยอดนี้มันหนอนเนาะ
คุณเด้แถวผู้ ผู้ตัวนาฮะ ห้อยลายเลยเนาะเฉพาะคุณสมางจะมาเก็บ พี่หน่วยหนึ่ง นี่ห้อยหน่วยหนึ่ง ลงเลงลงเลงอยู่
หนึ่ง ยามเกียมเราปะ
หอยจีเกียมเหล่าบ่ ที่เสด็จก็มาเนาะพี่น้อง เก็บหอย เก็บหอยตอนอ่ะนะตอนเที่ยง
ไหนได้ไหม
เออเอาเมื่อออมสิเผือกก็ได้
หัวเดียวเลยนะ
นี่หอย สามหน่วย เก็บ ขากเลยเนาะ
มาเก็บตอนเที่ยงสไลด์เขาสิเก็บตอนแดดบด
เก็บตอนเที่ยงได้หอยไต เก็บตอนเช้าบ่ได้ หอยบ่ออกเนาะมันบ่แดด ให้มันเต็มตาหนึ่งก็ขูดทางหนึ่งจังเมื่อ
ไข่มันเนาะพี่น้อง
ไข่ไหมเนาะพี่น้องนี่ไข่หอยเชอรี่มันพวก
ห้าหลอ ห้าหลอเก็บนะพี่น้องยางเก็บไปเลย
มันมีไข่มันแผ่ลายดิหอยเชอรี่ ไข่ก็หลายลาย ลูกชายว่าเสียเมื่อ ต้ม หอยจีเก็มเหล่าท่านว่า
จะพูดเนา
เมื่อนี้ เน่าวะคะ
สากกระปู
โอ้ทำไม
เปิดก็
ดิ้นจากมือเนาะ
มันเป็นดินดาก ตอนนี้ก็มาเผาหอยเนาะพี่น้อง เอ็นเอฟซีเก็บหอยในน้อง Daen
มาเด้อพี่น้องมาเก็บหอยกัน เก็บหอยลายจนลืม
ข่าวผลชุกเลยเนาะ เพิ่นยังบ่ได้เกี่ยว เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงพ้นเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้เกี่ยว ข่าวงามมาเลย
ลายเนี่ย
ยังมีบอลไล่จะมีอยู่เด้
ยังมีอีกบ่
ลูกชายว่ามีบอลลายกว่านี้อีก
พาไปดู <laughs> พาไปดูดิ
ไปเราลงแถวห้องคนลาย
ปะลูกชายสิพาไปเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ยางหาเลาะเบิ่งหอยอยู่เนาะพี่น้อง ใช่ว่าทรายหวยเนาะ มันเป็นหองนะฮะ เป็นว่าหอยลาย ว่าบ้านเพิ่น
ดอกห้าหอย
หาหอยคือเห็นหาหอยอะไรนะหอยโขงอะนะ
น้ำมันขุ่นมันบ่เห็น ฝนตกลิ้นเดี๋ยวไปหาหอยโขงมาพี่น้อง
ตอนนี้กำลังเก็บหอยหน่อยก็เอาแล้วแหละ มันผีอยู่
ข้าวหน่อยเนี่ยเขาเก็บปรับแล้วถ้าไปตกมันไม่ได้
เอาบ่เผาต้มเมื่อเขาก็ต้องแช่คืนหนึ่งก่อน ถ้าเขาบ่แช่มันมีอันนั้นได้ มีดิ้นแล้วก็ ขี่จักยังในออกในปากมันเนาะ ขี่ไม้ขี่ต่อ
เก็บไปแล้วหอย
โอ้ เก็บอายนักน้ำเดียวเลย
นี่บ่เลย
อย่าว่าได้สิลงอีก
ยอมมา
ตอนกำลังหยาง ฝนตกเนาะน้ำมันไหลแล้วก็มันบ่อยากเห็นเพราะว่าน้ำมันขุ่น แค่น้ำใสยังเห็นอยู่ เขาก็เจ้านะปิดโงนอยู่เลย
น้ำเขามันอยู่ในน้ำไร
นาคูสำอ้างที่อันนี้ นาคูสำอ้างผากเบิ่งนั่นเนาะพี่น้อง มาหาห้อยก็บริส่วนเพิ่นเนาะมื้อนี้ยันเพิ่นสิข้าวเวียก ก็มาส่วนเอาแต่ลูกชายไป มื้อนี้แสดงลงลุยมื้อนี้
นี่น้ำ เผ็ดมากเลยพี่น้อง
พี่มาเก็บพี่ห้อยบอกลายๆหนึ่งป๊าดเลย ตามน้ำไหลนี่เก็บแล้ว
ข้าวตองน้ำแห้งมันขุ่นกับพี่ลุงพี่
อ่ะเนี่ยมันแหละ ป๊าดเถอะปากตาใส่น้ำบัดย่อแห้งสีนักแล้ว
หน้าโอ้ย
ย่างบ่ถือคือทาง เงียบนะ
ตอนนี้เปลี่ยนกันกับอายเนาะ อายให้ทางวันนี้เนาะอายที่กระตา
ลายนี่เหรอ
มือกองพลาดลงในหวาย
เป็นรวมไม่โทษซ้ำ
จะได้เราเป็นห่วงแต่โทรศัพท์ ตะกี้มีแต่ห้อยจูบเนาะบัดนี้เปลี่ยนมาเป็นห้อยเฉลี่ เจ้ามันมานะไม่ใช่เนาะห้อยเฉลี่เนาะ
มันมาน้ำน้ำท่วม
มันมาน้ำน้ำท่วม
โลกมันบ่เมื่อ
แม่
น้ำบกเลยห้อยเฉลี่บ่เมื่อเนาะเพิ่นมวนที่เพิ่นอยู่ในนี่เพิ่นจังบ่เมื่อ
เขายังเป็นแค่มีเกียวไว้กัน
นั่งเขา
สุกเรื่องซ้ำนี่บ่
แต่ว่ามาเกี่ยวแม่แต่ว่าอันนี้เขาหน้าเจคงเพิ่น เฮ็ดกับลุงท่องก็เลยมาเกี่ยวซอยเพิ่น
เอาเจ๊ทองเกี่ยวเข่าบ่
แม่ หน้านี้เด้อเขาเจ้าเฮ็ด
ป้าลายดิแม่นี่
ตอนนี้แสดงฝ่อหอย มือกองก็
ผมสั้นๆ
ปิ งจับมือกองนี่ว่า อย่าโดดกกขึ้นกกอันนี้ล็อกกกโทมอยู่ล็อก พี่นางมาพี่ป้อนี่หอยนี่ นี่แถวนี่ เออจะได้ช่องตาเลยเนาะ เด้ฮะ
มันแค่เท่านี้นะ
เราก็ไปเลิก
นักบ่ Daen
นะ ก็ดินดามันเหนื่อย
ตัวนี้ก็ หอย โอ้สิเต็มตาเลย นี่ตัวน้อยงามๆ
นี่หน่วยใหญ่กว่าหมู่
<laughs>
ครับพี่น้อง
แม่เอาได้เลย
บ่พี่น้องแสดงขอหอย
ห้อยห้อยห้อย
หอยลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ
เจ็บมือ โอ้โอ้
ลายเลยเนาะหอยเนาะว้าว น่าจะให้เป็นหอยจูบด้วยเนาะก็หอยโขงนะ
หอยโขงให้เสียบ
หอยเชอรี่นี่เขาจะซื้อโลหนึ่ง 10,000ได้หัวมัน
แกะ
มันตัวแกะฮะ
ตัวแกะโลหะ
ตัวบ่แกะฮะโลหะเนาะพี่น้อง ตัวหอยเชอรี่ เก็บหอยเก็บหอยพี่น้อง หมดพ้นนี่ได้เลยนี่ เดี๋ยวนี้หอยเชอรี่ก็เป็นราคาได้พี่น้องเอ้ย
มันแสบแบบว่ากินหัวมันนั่นแหละบ่กินขี้มันเนาะ
หัวมันอ่อน
เมื่อยเลย
ใส่กระถาง
แม่เก็บเปลี่ยนนะพี่น้อง ให้ยางให้แยกลม
เอ๊ะเกือบจกปะยังไง มันใส่ไปอยู่แก่นะเนาะ
ไอ้สั้นเพิ่นอยู่แจ้นะพี่น้อง
นี่เงาทมนี่
อยู่ในเงาถมนะพี่น้อง สิให้เบิ่งนะพี่น้อง ดึกบ่จ๊ะ นี่พี่น้อง หอย ถ้าเป็นหอยโขงเลยนะแม่เนาะ งูนี่ไม่ได้ไหนใช่ไหม
ใช่เอ๊ะ ตอนนี้ขึ้นอันนี้ก็เนาะขึ้นเงาก่อนเพื่อความปลอดภัย
แม่ยันปิ้งนะพี่น้อง
เอ๊ะ กระเด็นแล้วบริยา
อ๋อสบายดิ
ตาอยู่โกนพี่เนาะ นี่อยู่ไหนพี่เอาบ่ได้สับผู้อ้าหน่วยบ่ใหญ่เลย
มา นี่พี่น้อง ให้น้องให้ดีปนกันวะ อันนี้ห้อยโค้งที่นี่ ไม่ใช่กันเลยเนาะ พี่น้องตอนนี้ก็มืดพ้นแล้วนี่อ๋อแม่ไปจุ่มขาดิ นี่พี่น้อง
เละเละเละ
นี่ คุบกันด้วยแม่จักหน่อยนี่
กัดกระปูรู้จนตาย กิน ไม่หอยกัดกระปู
หน่วยใหญ่เลยแม่
เป็นกระปูกัดหอยเด้อ
เต่าบ่บ่แม่นเนาะ จะอีหยังในไหน ไม่ไม่
ไม่ผู้ปลายาฆ่าเนาะ
เขาเมื่อให้แม่ชื่อแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็มืดพ้นแล้วเนาะพ้นสิไหลแล้วมัน ว่าสิไหลล่างเลย ตอนนี้ก็พากันเมื่อพี่น้อง
เขียวเนาะ
ใหญ่นะพี่น้อง
เขียว
ปาดมือได้นี่ ขวาข้ามาบ่ได้เป็นแบบสิ เจ้าและพาไป
ตกหอมเลย
สิให้เบิ่งห้อยที่ห้าได้เนาะพี่น้องบ่ ตอนนี้ก็มืดพ้น ส่วนเยี่ยมหายเยี่ยมหน้านะพี่น้องเพื่อใครจะเงียบๆเพราะว่าเขาจะออกหน้า ห้อยที่ห้าได้เนาะ งัวทึกได้จักปีหรืองัวนี่
ซื้อมาได้ปีป้าย
กี่ไป งัวขูบ่อันนี้ก็แม่บ่งัวตัวนี้ แม่มาซ่านะพี่น้อง
เอาหัวไผ่เหนอน
กระถอกห้อยนะพี่น้อง ตอนนี้กะสแดนกับแม่กะสิได้พากันเมื่อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแสดงเมืองชนเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มีวิ่งไล่พอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย